ท the labor, the ่านสาธุชนพุทธบริษ so ัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็จะนำเรื่องพนาสุบนาทีวีมาแสดงแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทตามสุงกวนกับเวลาความมีว่าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับยับงยั้งสมราณิทียาบท รากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารในครั้งนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมานทรงราลปนางสุมนาเทวีสมเด็จพรจินดารสีจินตารธรรมเทศนานิว่าอิทะนันตติเวจะนันธติเป็นต้นค <c oughs> วามพิสันดานมีอยู่ว่าที่สุ่สองรูปสองพันรูป ย่ำอยู่ในเรือนของท่านอนาติบินกะเศรษฐีในกรุงสาวัตถีทุกวันในเรือนของนางวิสาขามาหุบาศิกานั้นก็บุคคลใดๆใ,ใ,ในกรุงสาวัตถีสาวัตถีเป็นผู้ประสงค์จะถวายทานบุคคลนั้นนั้นต้องได้โอกาสของนางน,นางเท่าสองก่อนนั่นก่อนแล้วจึงจะทัได้มีปัญหาถามว่าเป็นเพราะอะไร ต้องตอบว่าเพราะคนอื่นๆถามว่าท่านาดิวินิกาเศรษฐีว่านามวิสาขามาสู่โรงทานของท่านแล้วหรือ,อยังเมื่อได้ตอบว่าไม่ได้มาก็าย่อมตีเตียนแม่ทานนำบุคคลสละทรัพย์ต่างแสนแล้วก็กล่าวว่านี่ที่ว่าทานอะไรเพราะท่านนั้งสองนั้นย่อมรู้จักความ ชอบใจเขามันดาวิสุทธิสงฆ์อันจิตที่ควรทาแก่วิสุทธิสงฆ์เมื่อท่านองสวรัค์อยู่ผู้วิสุขก็พย่าย่ันตามความพอใจเพราะฉะนั้นทุกๆคนที่ไปสงฆ์จะถวายทานยิงเชิญท่านอนสรรคนั่นไปก่อนเมื่อท่านนสวรรนั้นยอมได้ให้เพื่องค่ายคือถวายวิสุทธิสงฆ์ทั้งหลายในเรียงของตนด้วยเหตุนี้ เพราะอยนั้นนามิสาขาเมื่อใครควรว่าใครนงแรจะดำลงหน้าในหน้าที่ของเราเลี้ยงบรรดาพิสุทธิ์สงเห็นทิดาของบุตรแล้วจึงเขาเข้าไปไว้จึงตั้งเขาไว้ในที่ที่ของตนนามถวายพระตาหารแกบรรดาพิสุทธิ์สงในเรือนของนามิสาขานั้น ถึงแม้ว่าท่านอนาถิปิเนกเศรษฐีก็ต้องตั้งที่ได้คนใหญ่ที่ว่ามหาสุภตาไว้ก็นางมหาสุภทานั้นทำการขนขวายแก่บรรดาบิสโสสมทั้งหลายคำว่าขนขวายก็หมายถึงว่าจาัดก,การธนุบรุรงท่านฟังทมอยู่แล้วก็ได้เป็นประสูดาบันป็นสูตะกูลแห่งสามี แต่นั่นถ้านาดิพินิกะเสษฐีก็ตั้งนางจุนสุภัทธาแทนแม้แั่นนางจุนตุนตุนภัทธานั่นก็เช่นเดียวกันก็ทำอยู่อย่างนั้นเหมือนกันเมื่อเป็นพระสดาวันแล้วก็ไปสู่แต่คนหนึ่งสาวมาอีกือแต่งงานลำดับนั้นถ้านาดิพินกะจะได้ตั้งหินดาคนเล็กมีนามว่าสุมนาเทวีแทน ว่านาสุวนาเทวีนั้นฟังทำแล้วได้บรรลุว่าสักิทาคามีผลยังเป็นเด็กรุ่นสาวก็สับกระสายด้วยความไม่ผาสุกเห็นป่นนั้นตัดอาหารคือว่าอดข้าวมีความประสงค์จะเห็นบิดาจึงได้เชิญมาทำหาเศรษฐีนั้นพอดียิ่ข่าวของที่ดาในโรงทานแห่งหนึ่ง ก็มาหาแล้วถามพูดว่าเป็นอะไรไปหรือแม่แม่สุวรรณาที่ด้นั่นก็ตอบกบิดาว่าอะไรเล่าน้องชายนี่เป็นว่าเรื่องนี้บรรดาท่านนันหลายรับฟังแล้วจะเห็นว่าความสำคัญในพระพุทธศาสนา <c oughs> ไม่ใช่อยู่ที่อาโวสโบโบยก่อนหรือบวนหลัง เป็นพ่อเป็นพี่หรือเป็นน้องมีความสําคัญอยู่ที่มรรคผลค่อยฟังต่อไปท่านบินด้จึงถามว่านี่แม่สุวรนาแม่เพ้่ไปได้ออยังไงลูกสุเมนาเทก็ตอบว่าไม่เพ้อน้องชายท่านบิได้ก็ถามว่าจะกลัวแล้วแม่เธอก็ตอบว่าไม่กลัวน้องชาย นี่เป็นนั้นว่าขณะที่เธอป่วยเมื่อกี้นี่ผมตาลายวาหนังสือขึ้นมาได้ก็ว่าเืเอยเป็นนั้นว่าตอนป่วยก็เลยตอนที่เรียกว่าใจกระสับกระสายอาการกระสับกระสายเนี่ยมันเร่ป่วยพอน,นี้ตาเริ่มหายลายแล้วพอเข้าใจ <c oughs> แต่พอนางสมณาทเทวีกล่าวได้เพียงเท่านั้น,น,นเธอก็ตาย ตอนนี้ท่านบอกว่าท่ามาหาเศรษฐีนั้นแม้ถึงไม่จะเป็นประสดาบันก็ไม่โกรธไม่สามารถจะอดกั้นความโศกที่เกิดในทิดาได้ที่ลูกสาวตายรักอดรักไม่ได้ตอนฟังเมื่อเมื่อกี้นี้จําได้หรือไม่ว่าหญิงทั้งสองตอนตน้นเธอปฏิบัติพระแล้ต่างคนต่างก็ได้ประสดาบัน นั้นได้โสดาบันแล้วก็แต่งงานเห็นไหมความจริงระโสดากับสิทาคามียังอยู่ในการเกณฑ์แต่งงานอยู่แต่ว่าไม่ละเมิดสินห้ามีความเคารพในพระาราตนตรัยเท่านั้นเนื้อแท้จริงๆของระโสดาบันก็คือหนึ่งเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในะธรรมเคารพในบระสง,ง,ง์มีศีลบริสุทธ์ิ ค้าว่ามีศินบริสุทธิ์นี่ถ้าผมจะจํากัดไปเฉพาะสินห้าประเดี๋ยวพระทั้งหมดอยากจะเป็นประโสดาบันหรือเลนอยากจะเป็นประสดาบันกันนวดสินห้ากันเป็นแถวกลายเป็นคนพระตกมรรไปหมดก็ต้องอับันเป็นอันว่าถ้าคารวะธรรมดาก็ทรงสินห้าบริสุทธิ์พม้มันเองก็มีสินสิบบริสุทธิ์พระมีสินสองร้อยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์ มีเท่านี้เองแต่้การอยากแต่งงานถ้าไม่ได้บอกว่าปสโดดาบันเลิกรักเลิกโกรธเลิกรวยเลิกหลงถ้าไม่ได้บอกจําไม่ด้วยนะครับเอ้าเดี๋ยวว่าไงยุ่งซะแล้วถอยหลังนิดท่านเศรษฐีนั่น,นกล่าวว่าถึงแม้ว่าท่านจะเป็นปสโดดาบัน ก็ไม่สามารถจะออก,กั้นความโศกอันเกิดในทิ่ดาของท่านได้ที่ตายไปให้ทำการปลงศพทิ่ดาเสร็จแล้วไปวสวดดาบันนะลูกสาวเป็นพระสีธาคามีท่านก็ร้องไห้ไปสู่สำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนี้ฟังแล้วก็จำว่าพระโสดาบันยังร้องไห้เป็นทั้งนี้พเพราอะไรเพราะว่ายังไม่ได้ตัดความรักยังไมไ่ตัดความรวยยังไมไ่ตัดความโกรธยังไมไ่ตัดความหลงยังหลงยังมีความอะไรในร่างกายของลูกสาวเมื่อองสอนจะสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัสถามว่ากะหาบดีทำไมท่านยังมีทุกข์เสียใจ มีหน้าอาบไปได้น้ำตาร้องไห้มาได้ประการอย่างนี้ข้ากหหาบดียนงกระโทนองค์สมเด็จพระจินนาีว่าพันเตพระขวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระผู้เจ้าข่านางสมณนาเทวีทิดาของข้าพระองค์ตายเส็จแล้วพระเจ้าข่า สมเด็จพระบรมศาสนาท่งตัดถามว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นเมื่อลูกสาท่านตายเหตุไรท่านยังโศกค,ความตายย่อมเป็นไปโดยส่วนเดียวแต่บรรดาสรรพสัตไม่ใช่หรืหมายความว่าขึ้นชื่อว่าความตายย่อมมีเป็นปกติสําหรับสัตว์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงย่มีส่วนเดียว แต่มหาสตีกับทูลว่าข้าพระองค์ทราบข้อนั้นพระเจ้าค่ะแต่ว่าทินดาของข้าพระองค์ถึงพร้อมไปด้วยหีริและอตปะหีริอายความชั่วโอตปะเกรงกลัวองความชั่วเห็นป่านนี้ในเวลาจนจะตายนางไม่สามารถจะกุมสติไว้ได้บนเพ้อตายไปแล้วด้วยเหตุนั้น ความสรงเศ้าเสียใจไม่น้อยจช่เกิดจะฆ่าพระองค์เระพุทธยาวค่ะสมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีตากาตัดว่าเศรษฐีมหาเนต์มหาเศรษฐีใหญ่อัตถาคตอยากจะทราบว่าก่อนที่เธอจะตายเธอพูดว่าอะไรมหาเศรษฐีจึงกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมใจว่าข้าแต่พระองค์พูเจริญ ข้าพระองค์เรียกในเธอว่าเป็นอะไรหรือสมนานางก็กล่าวกับข้าพระองค์ว่าอะไรน้องชายแต่นั้นเมื่อข้าพระองค์ถามกล่า,ลาวว่าเจ้าเพ้อไปหรือแม่เธอก็ตอบว่าไม่เพ้อหรอกน้องชายเมื่อข้าพระองค์ถามว่าเจ้ากลัวหรือแม่เธอก็ตอบว่าไม่กลัวน้องชาย พอกล่าวได้ทํานี้เธอก็ตายพระพุทธเจ้าขา่าลำดับนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเนือแต่กระทั่งเศรษฐีว่ามาหาเศรษฐีทินดาของท่านจะได้เพอ่ไปก็หาไม่ได้ความจริงลูกสาวของท่านไม่ได้เพอ ให้มหาเศรษฐียิ่งกราบทูลถามว่าถ้าเธอไม่เพอเพอก็เหตุใดเธอจึงพูดอย่างนั้นพระเจ้าค่ะสมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้ตัดว่ามหาเศรษฐีก่อนมหาเศรษฐีเพราะท่านเป็นน้องชายของนางจริงๆนางยึงพูดกับท่านอย่างนั้นท่านก็หาบนดี ก็ทินดาของท่านเป็นใหญ่กว่าท่านโดยมรรคผลเพราะท่านเองทรงคุณธรรมไม่ได้เพียงประสดาบันส่วนทินดาของท่านนั้นเป็นพระสีทาคามีเพราะนางเป็นใหญ่โตด้วยมรรคผลอย่างนี้นา่นยังกล่าวอย่างนั้นแก่ท่านเป็นอันว่าอันท่านมหาเศรษฐี ฟังแล้วจึงกล่าวทูลถามว่านางเป็นพระสิกขาคามีหรือพระพุทธเจ้าค่าสมเด็จพระบรมศาสดาก็ทรงยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นแทนกระหาบดีถ้ามาอาสเศรษฐีจึงได้ถามกับองค์สมเด็จพระจินาสีว,ว่าเวลานี้นางเกิดที่ไหนพระพุทธเจ้าค่าเมื่อพระศาสดาได้ทรงตรัส องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะในส่วนตัดว่าเวลานี้นานเงเกิดในภพดุสิตทั้งกหาบดีถ้ามหาเศรษฐียังกล่าวทูลว่าทินดาของข้าพระองค์เที่ยวเพื่อเพลินอยู่ในระหว่างหมย่าติในโลกนี้มีความสุขมีความรื่นเริงหันษามีใจสบายไม่มีอรม์เป็นทุกข์ แม้จากโลกนี้ไปแล้วก็เกิดในที่ที่นา่าเพลิดเพลินเหมือนกันหรือพระเจ้าข่ะเวลานั้นถึงกล่าวว่าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัสมมาสัมพุทธเจ้าย้อนแต่จะไดามหาเศรษฐีนว่าอย่างนั้นก็หาบุดีธรรม,มดาผู้ไม่ประมาทเป็นครหักก็ตามเป็นบรมชิตก็ตาม ย่อมจะเพิ่มลนในโลกนี้และโลกหน้าโดยแท้ดันีนแล้วอง์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเจียงทรงตรัสคาถาพระพุทธภาสิว่าผู้มีบุญอันทำไว้แล้วย่อมเพิ่มเพลนในโลกนี้ละโลกนี้ไปแล้วย่อมเพิ่มเลนในโลกหน้าคือโลกทั้งสองเขาย่อมเพิ่มเพลินว่าเราได้ทาบุญไว้แล้วไปสู่สุคติย่อมเพิ่มเพลนยิ่งยิ่งขึ้นไป ในการเม่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสัาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงจัดบัตรไปคาถานิจบบรรดาบุคคลเป็นมากก็ได้บรรลุอริยบุคคลมีระโสดาบันเป็นต้นระธรรมเทศนาบทนี้จิตชื่อว่าได้เป็นประโยชน์แก่มหาชนเป็นอย่างมาก อรรนดาท่านพิสุทธิ์สศมณีทั้งหลายตลอดจนทั้งอมบาโยอมบาสุอมบาศิกา <c oughs> เรื่องนี้เป็นเรื่องสัน้นความจริงนำเรื่องสั้นๆมาพูดกันอย่างนี้ดีจะได้มีเวลาคุยกันท่านเห็นไหมว่าการบรรลุมรคลในาศาสนาขององค์สมเด็จพระสุนทรธรรดานั้นเป็นของไม่ยาก ให้แกวแถวงล้วว่าทำยาอยากนี่ก็จะต้องตอบกันไหมถ้าจะตอบก็จะต้องตอบกับที่ว่าไม่ยากก็เพราะว่าเวลานั้นผู้สอนเป็นพระพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้าทรงเป็นสัพพญิญวิสัยก่อนที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบริาศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงแสดงธรรม พระพุทธเจ้าไม่ใช่อาตมาอาตมาสแสดงธรรมหรือแนะนําในด้านธรรมวินัยแก่ท่านทั้งหลายก็มีสภาพเป็นแค่คนต้มยาหม้อใหญ่ไม่ยาอยู่หม้อเดียวใครเป็นโรคโลคปวดหัวรโรคเจ็บท้องหลังแข็งปวดหน้าปวดตาหมวดคิ้ว ปวดกรนหนงคีอปวดอะไรทั้งหมด็พราะยกดอัตมาก็ใช้ยาหม้อนั้นถ้ามันเป็นการบังเอิญจริงๆโรคก,กับยามันชนกันหมายความว่ายาม้อนั้นบังเอิญรักษาโรคประเภทนั้นหายคนไข้ก็หายแต่โรคที่เขาเป็นมันนั้นมันไม่ตรงกับยาที่ต้องเขาไว้กินเท่าไรมันก็ไม่หาย สำหรับองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาไม่ใช่อย่างนั้นมีอุปมาเหมือนกับหมอที่มีความสามารถฉลาดในการตรวจโรคและก็ฉลาดในการให้ยาก่อนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะรักษาโรคก็ทรงตรวจดูกอ่กอนว่าโรคนี้เป็นโรคอะไร,รมีอะไรเป็นสมุดฐาน จะใช้ยาขนาดไหนรักษาจีงจะหายได้โดยฉับพลันนี่องสมเด็จพระสุนันถ้าจะเปรียบกับหมอก็เป็นประเภทแบบนี้ไม่ใช่หมอแบบอาตมาอาตมานี่เป็นประเภทหมอกลางบ้านมียาขนาดเดียวเราก็ทดเจ้ามียาหลายขนาดแต่บางทียาขนาดเดียวกนนั่นแหละ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็สามารถจะยักย้ายใช้กระใช้น้ำกระสายเที่ยถูกต้องกับโรคที่เป็นนั้นได้วาลงไปครั้งเดียวโรคก็หายท,าทันทีข้อนี้มีประมาชัน้นใดถ้าเทียบอาตมากับองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสัาสัมมาสัมพุทธเจ้าอาตมาก็เหมือนหมอกลางบ้าน แนะนำธรรมะกบรรันดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายก็ว่าไปตามที่ร uh, ู <N os mo> ok ้ที่เห็นจะไปรู้นำจิตนำใจขัมบันดา่านพุทธบริษัทนั้นไม่ได้สำหรับองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศักดสนาก่อนจะเทศในเวลาชามุดทรงพิจารณาอุปนิสัยของใส์ก่อนเริ่มหน้าพระพุทธญาณ เมื่อสมเด็จพระวิชิตามานทรงทราบว่าใครหนอจะได้บรรลุมาผลภาพของบุคคลนั้นเกิดเฉพาะประพักระองค์สมเด็จพระทศพลระองก็รู้จักชื่อรู้จักแต่กูลรู้จักกฎของกรรมความดีและความชั่วที่ทําไว้ในการก่อนแล้วสมเด็จพระจินดาวงก็ทรงทรสงสาบ ว่าถ้าเขาฟังเทศเรื่องนี้เขาจะมีมัรคมีผลได้เป็นพระอาเรเจ้าชั้นไหนองค์สมเด็จพระจอมไตรก็เทศเรื่องนั้นเป็นที่ถูกใจเขาอันนี้อย่างหนึ่งที่ในสมัยที่องค์สมเด็จพปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศคนจึงได้บรรลุมรรคผลมากในรายการที่สองอาศัยที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าเอง ย่อมเป็นสัพพัญญูวิสัยมีความฉลาดในการสอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้ามีบุคลิตลักษณะพิเศษอยู่สี่อย่างคือรูขัประมาณีการูปสวยรูปรปัปมาณีกามีความสับมองโคสัพปมาณีกามีเสียงไพเราะ ธรรมัปประมาณิกาสแสดงทำเป็นที่จับใจกับมรนดาปวงชนนี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระทศกุลมีคุนธรรมพิเศษมีสมบัติพิเศษจู่สี่อย่างซึ่งบมรัดาเวาสาวกท่านหลายเหล่านั้นไม่สามารถทั้งทำได้โลคประมาณิกาหมายความว่าถ้าบคุคคลใดต้องการความสวยสดงดงามติดอยู่ในความสวย พระพุทธดเจ้าก็มีลักษณะสวยลักษณะของพระผู้ไเจ้านี่สวยจริงๆหาที่ติมีได้นอกจากนั้นแล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรเห็นว่าเขาชอบสวยก็ทรงปล่งเปริงฉับพันรังสีสงรัีธิปฏรการให้ปรากฏเหมือนกับพระอาทิตย์ทรงกรดมีความสวยงามมากคนดูแล้วก็ไม่อิ่มไม่เบื่อ นี่จุดหนึ่งเป็นจุดที่สนใจขบัรดาแต่พุทธบริษัทในสมัยนั้นแต่ถ้าบุาคคลใดต้องการความเศร้าหมององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีผ้าห่มย้อมในน้ำฝาดเป็นเครื่องห่มแสดงให้การเศร้าหมองให้ปรากฏคนที่ไม่ชอบสวยชอบการเศร้าหมองพอยใจในที่นี้ก็ดีสามองสมเด็จพระชินาสีมี เรียกว่ามีโคสรัปปรมานิกาเสียงไพเราะเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงเทศว่าจาที่ทรงกล่าวไปจับใจบุคคลทุกคนเวลาที่พระพุทาาธเจ้ใจใเา,ทจาเทศนั้นคนจะนั่งอยู่ใกล้คนจะนั่งอยู่ไกลจะนั่งอยู่ด้านข้างนั่นหลังก็ตามทุกคนมีความรู้สึกว่าพระพุทธเจ้าหันหน้าไปอยู่ไปหาอตนแล้วก็พูดกับตนเองอยู่เสมอ ทางนี้ด้ยวยอำนาจอิทธิปาฏิหาริย์ของพระองค์แล้วการกล่าวธรรมของพระองค์ก็มีความไพเราะเสียงไพเราะมากกล่าวไปก็มีแต่ความจัดใจทำจิตใจเขาบอกคนัันหลายมีความเชื่นบานเกิดธรรมปีติคือความอิ่มใจเรากาลีสีองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวธรรมก็ไพเราะ ยี่จุดถึงหัวใจที่บุคคลนั้นต้องการนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสมัยพระุทธเจ้ายังอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูสามารถนําคนให้เข้าถึงมรรคถึงผลในเวกาเทศสันส้นๆเพียงคราวเดียวก็บรรลุผลมากถึงขนาดนี้นี่มาสมัยเราๆทำยังไงเราจะได้บรรลุมรรคบรรลุผลกันบ้าง ถ้า่คนสอนก็แสนจ,จะโง่เมื่อคนสอนโง่เลยคนฟังจะฉลาดแล้วไม่ฉลาดก็ไม่แน่แอย่างยาเพิ่งคิดนะว่าคนฟังจะฉลาดกับคนสอนเอ่ก็จะโง่คนสอนเสมอไปอันนี้ไม่แน่บุญบาร,รมีของท่านหลายสั่งสมมตัม้งแต่สมัยไหนมีกำลังเท่าไรไม่มีใครรู้ กว่าถ้าไม่เคยสั่งสมบรมีจากสมัยจากมากับองค์สมเด็จพระบรม,มครูคือพระพุทธเจ้าองค์นี้หรือผ่านพระพุทธเจ้าอือ่นมาก,ก็สแสดงว่าจิตใจเขามันด่าแทนพุทธบริษัททันหลายโดยทุนน้าไม่มีใครต้องการฟังธรรมวินัยเพราะการฟังธรรมวินัยเป็นปัจจัยแห่งความเบื่อหน่ายแต่ที่บรรดาแตนพุทธาศาสนิกชนทั้นหลาย พอใจในการปฏิบัติธรรมท้านวิสุทสมันในนุมบาสุกุมบาสศิกาแสดงว่าทุนเดิมกองบรดาท่านหลายมีกำลังใจเต็มเปี่ยมรด้วยปร,ปรมัติธมรมรารมีถ้าสามารถควบคุมกำลังใจของท่านนี้ให้ทรงอยู่ในรมแห่งความดีพอสมควร จับจุดไว้ว่าพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีทรงคุณธรรมแบบไหนให้ยังมองกันไปก็เห็นว่าพระโสดาบันคนดีพระสีิทาคามีคนดีที่เราจะปฏิบัติให้เขาถึงได้ง่ายนะั้นเป็นของไม่ยากถ้ารู้จักเขตของท่านนั่นก็คือว่าพระโสดาบันคนดีพระสกิทาคามีคนดี เป็นผู้ทรงอธิสินคือรักษาสินบริสุทธิ์อย่างยิ่งป็นกล่าวว่าเป็นผู้มีสินบริสุทธิ์มีสมาธิเพียงเล็กน้อยแค่ปฐมฌานก็ได้แล้วก็มีปัญญาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นในเมื่อท่านมีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยจิตได้เกาะคุณพระรัตนตรยัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสง์ จงศิลบริสุทธิ์เที่ยงเท่านี้เท่ากล่าวว่าเป็นพระพระโสดาบันแลสะสกิทาคามีแต่รมของพระอริยเจา้าทอนสอนรายการนี้จะมีความรักในเพศนั่นเห็นว่าลูกทั้งสองของท่านมาหาเศรษฐีเพราะได้พระโสดาบันก็แต่งงานเป็นนั้นว่าถ้าเราจะมองกิเลสก,กันพระโสดาบันก็คล้ายชาวบ้าน ยังอยากแต่งงานยังอยากรวยยังมีความโกรธจะมีการโผโกรธจะมีความหลงแต่จิตใจตั้งลงไว้โดยเฉพาะอยู่ในขอบเขตของศีลเท่านั้นไม่ละเมิดศีลเท่านี้เป็นอันว่าพระโสนดาบันเราเป็นไม่ยากอารบ,บันดาสาวกขออองสมเด็จพระพู้มีพระภาคมองดูเวลาเห็นเวลามันหมดสชแล้วฉะนั้นขอสาวกขออองสมเด็จพระไปทีแก้ว ต่อแต่นี้ไปขอท่านหลายก็เตรียมตัวเพื่อจะสมาทานปกรรมฐานต่อไป